ต่อเถอะหมิงเอ๋อจะไม่ใช่ปีศาจแน่นอน ฉันขอร้องท่าน แม่ ชิงหยวนพูดถูกแล้ว ฉันมีชีวิตอยู่มาครึ่งชีวิตแล้ว ยังไม่เคยเห็น ทารกคนไหนที่เกิดมา ก็สามารถให้คนได้ยินเสียงในใจ เด็กที่ถูกมองว่าไม่ดีนี้ไม่สามารถอยู่ต่อได้ บางทีน้องชายอาจจะเป็นการกลับชาติมาเกิดของผู้มีอำนาจ นี่แหละที่ทำให้แตกต่างจากคนอื่น หรือว่าเราจะให้เขาอยู่ต่อดี ไร้สาระ ฉันตัดสินใจแล้ว ลงมือ พวกคุณอย่าเข้ามาใกล้ ซูถิงเจาะถ้าวันนี้ใครก็ตามที่กล้าทำร้ายหมิงเอ๋อ ฉันจะตายที่นี่ ถ้าหากให้ผู้คนในวงการศิลปะการต่อสู้ต่างรู้ คุณบีบให้ภรรยาแรกของคุณตาย ใช้มือฆ่าลูกของตัวเอง เกียรติของตระกูลสู่คุณ คุณยังต้องการไหม ในชาติก่อนฉันใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ไม่เคยรู้สึกถึงความรักจากครอบครัว ในชาตินี้กลับมีแม่ที่ยอมสู้เพื่อฉัน คุณ ตระกูลซูของฉันไม่เลี้ยงคนที่ไม่มีประโยชน์ เด็กที่ถูกมองว่าไม่ดีนี้จะไว้ก็ได้ หลังจาก10 วัน ในการแข่งขันใหญ่กลางแผ่นดินคุณต้องได้ที่หนึ่งเพื่อสร้างผลงานให้ตระกูลซูของฉัน เด็กที่ถูกมองว่าไม่ดีนี้ก็จะสามารถอยู่ต่อได้ พี่สาวคุณเพิ่งคลอดลูก ในปีเหล่านี้ก็ไม่ได้ฝึกศิลปะการต่อสู้อะไรเลย ในการแข่งขันใหญ่กลางแผ่นดิน ล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณต้องระวังร่างกายของคุณหน่อย คุณป้า ต้องระวังนะ หมิงเอ๋อ แม่จะไม่ว่าอย่างไร จะต้องปกป้องคุณ ระฆังเหล็กดำนี้ทำไมถึงแตก ระฆังเหล็กดำนี้ทำจากอุกกาบาตจากนอกโลก สามารถวัดพรสวรรค์ของผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ แม้แต่คนที่อยู่ในอันดับหนึ่งของฟ้า ใช้กำลังทั้งหมดก็สามารถขยับได้เพียงครึ่งนิ้ว คนนี้สามารถทำให้ระฆังนี้แตกได้ พรสวรรค์เหนือกว่า อันดับหนึ่งในตารางสวรรค์ ผู้ที่มีพรสวรรค์พิเศษเช่นนี้ ข้าตระกูลสู่ต้องไม่ทำให้เขาเป็นศัตรูเด็ดขาด ใช้พลังทั้งหมดของตระกูลในการค้นหา ต้องหาตัวผู้เชี่ยวชาญนี้ให้ได้ ว่าตระกูลซูของเราจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดได้หรือไม่ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับคนนี้ ผ่านไป10 วันแล้ว ยังไม่พบผู้เชี่ยวชาญที่สามารถทำลายระฆังเหล็กดำหรือ ไม่มี ท่านเจ้าบ้าน ยังคิดถึง หาตัวคนนี้ ให้เขา ชี้แนะฟูเอ๋อสักหน่อย หัวหน้าตระกูลสู่ สบายดีนะ ปีนี้เตรียมการเป็นอย่างไรบ้าง จะไม่เหมือนปีที่ผ่านมาอีกใช่ไหม เหลือเพียงซูเหยา ขอให้ยืนหยัดจนถึงที่สุด ได้ยินมาว่า ได้เพิ่มสมาชิกใหม่ให้กับหัวหน้าตระกูลซูอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลย ตั้งท้อง3 ปี จะไม่ใช่คลอดปีศาจออกมาหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า ทั้งหมดเป็นเด็กที่คุณคลอด ทำให้หน้าตาของตระกูลสูเสียหายหมด ฮึม ไม่ใช่ว่าพวกคุณไม่เก่ง แม้แต่พวกขยะเหล่านี้ยังสู้ไม่ได้ จะมีหน้ามาโทษแม่ได้อย่างไร เด็กที่ถูกมองว่าไม่ดี เจ้าก็จะเป็นคนที่ใกล้ตายในไม่ช้าแล้ว เธอก็ดูแลแม่ของเธอให้ดีนะ ส่งเธอไปตายซะ แม่มีฉันอยู่ที่นี่ อีก1 ชั่วโมง พลังของฉันจะฟื้นฟู ก็จะสามารถปกป้องท่านได้ ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ทางการต่อสู้กำลังเดินทางในมณฑลกลาง เคยตั้งอยู่ที่นี่ บาการจัดทัพด้วยปืนทองแดง18กระบอก งานประชุมวันนี้ ผู้เข้าร่วมต้องทำลายหุ่นทองแดง ผู้ที่ทำลายหุ่นทองแดงได้มากที่สุด จะได้คะแนนสูงขึ้น บาการจัดทัพนี้ แค่เป็นสิ่งที่ฉันตั้งขึ้นตอนอายุ8ปี ที่ตั้งขึ้นแบบง่ายๆ เป็นที่ระดับต่ำ ไม่คิดเลยว่านักรบในมณฑลกลาง ยังใช้มันในการแข่งขัน ฝูเอ๋อ ลูกเก้า เดี๋ยวนี้แสดงให้ดีนะ อย่าให้บางคน เด็กที่ไร้ยางอาย ยังคงอยู่ในตระกูลสู่ สบายใจเถอะแม่ งานประชุมครั้งนี้แบ่งออกเป็น2ประเภท ได้แก่บาการจัดทัพดาวเหนือ7ดวง และบาการจัดทัพ8ทิศทาง ผู้เข้าร่วมที่ทำลายด่านแรกได้ จึงจะสามารถเข้าสู่ด่านที่2การแข่งขันเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ ท่านชายใหญ่ของตระกูลสู่ผ่านด่านแรกได้จริงๆเก่งมาก เธอเข้าใจอะไร สิ่งที่ยากจริงๆคือด่านที่2 7คนกลายเป็น18คน มาแล้วบาการจัดทัพ8ทิศทาง9แค่จุดอ่อนของเท่านั้นล่อให้เขาเข้าไปลึก ก็เขานี่แหละ สามารถตีหุ่นทองแดง8ตัวได้ก็ถือว่าเป็นขีดจำกัดแล้ว ฮ่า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  ลูกชายคนโตฝีมือธรรมดา ลูกชายคนเล็กกลับเป็นปีศาจ หัวหน้าตระกูลสู่ คงไม่ใช่ว่าคุณมีปัญหาอะไรใช่ไหม ฮ่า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  ตระกูลซูซูฝูตีหุ่นทองแดง8ตัว ลูกชายของแม่จริงๆ จริงๆแล้วลำบากมาก ไม่เลว ตีหุ่นทองแดง8ตัว หากมองไปทั่วทั้งกลางจู ก็ถือว่าเป็นความสามารถอันดับ10ในระดับนั้น ซูฝูตีหุ่นทองแดงได้เพียง8ตัวจริงๆ จริงๆแล้วน้องชายพูดถูก เด็กน้อย รอบถัดไปจะถึงแม่ของคุณแล้ว ถ้าเธอไม่ได้ที่หนึ่ง คุณอาจจะต้องถูกส่งไป มีฉันอยู่แม่ฉันได้ที่หนึ่งแน่นอน รออีกครึ่งชั่วโมงฉันจะฟื้นฟูพลัง แค่ใช้นิ้วก็สามารถตีหุ่นทองแดง18ตัว ฮึ คนโง่ เริ่มฝันถึงการฟื้นฟูพลังอีกครั้ง อย่าพูดถึงการรอคุณครึ่งชั่วโมงเลย รอคุณตลอดชีวิตก็ยังได้ คุณก็เป็นคนที่ไม่ดีเหมือนกัน คนถัดไป ตระกูลสู่ ไปชื่อหยุน รอสักครู่ พระชายาใหญ่ให้ฉันขึ้นไปก่อน ซูเหยา คุณออกมือก่อน ไม่ใช่ว่าจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นได้ประโยชน์เหรอ ถ้าเธอแอบเรียนรู้ท่าไม้ตายของคุณจะทำอย่างไร แม่เราคือครอบครัวเดียวกัน ซูเหยา คุณคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นเยาว์ของตระกูลซู คุณขึ้นไปก่อน เพื่อให้บางคนเห็นความแตกต่างชัดเจน ตัดความคิดนั้นออกไป เพื่อไม่ให้ขึ้นเวที เสียหน้าต่อสาธารณะ ดีมาก ในที่สุดก็ได้เห็นซูเหยาออกมือแล้ว ถ้าได้เห็นท่าไม้ตายที่10ของวิชาปืนเงินมังกร นั่นก็คุ้มค่า พระชายาใหญ่คุณต้องดูให้ดีนะ บาการจัดทัพดาว5ดาว เงามายามากมายยากที่จะบอกความจริง หลีกเลี่ยงความคมก่อน รอให้การโจมตีรอบแรกผ่านไป แล้วใช้ท่าไม้ตายที่1ของวิชาปืนเงินมังกร ก็จะสามารถทำลายสถานการณ์ได้ ดี555ทำไมพี่สาวถึงใช้แค่ท่าไม้ตายพื้นฐานที่1เธอเรียนรู้ท่าไม้ตายที่10ได้ยากมาก ทำไมไม่ใช้ท่าที่แข็งแกร่งที่สุด ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ พี่สาวของคุณใจดี ก็เลยช่วยแม่ลูกคู่นั้น เธอรู้ว่าไปจื้อหยุนคนนั้นเป็นคนไร้ประโยชน์ แค่ทำได้แค่2ท่าของการแสดงพลังเงินมังกร ชา ตั้งใจใช้ท่านี้เพื่อทำลายสถานการณ์ บาการจัดทัพ98ทิศ บาการจัดทัพด้วยหุ่นทองแดง18กระบอกแน่นหนา ยิงออกมาพร้อมกับพลังมหาศาล เหยาเอ๋ออย่ามัวแต่สนใจสองคนไร้ประโยชน์นั้นนะ รีบใช้ท่าที่10ของการแสดงพลังเงินมังกรนะ ฮ่าฮ่าฮ่าตระกูลซูซูเหยาโค่นหุ่นทองแดง15ตัวซูเหยานี่มีพรสวรรค์อยู่บ้างนะ เหยาเอ๋อไม่ผิดหวังที่เป็นลูกสาวของซูถิงเจาะหุ่นทองแดงแค่15ตัวก็ทำให้คุณตื่นเต้นขนาดนี้ดูท่าทางคุณที่ไม่เคยเห็นโลกเลยเหยียนเอ๋ออยู่ให้พวกเขาได้เห็นโลกกว้างครับคนถัดไปตระกูลซือถูซือถูเหยียน ผ่านด่านแรกไปได้อย่างรวดเร็วหวังว่าเขาจะมีแค่พลังอย่างเดียวไม่อย่างนั้นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ในมณฑลจงโจวก็แค่ตระกูลซูของพวกคุณนำทารกที่เพิ่งเกิดมาเขาจะไปทำอะไรได้ล่ะเขาสามารถขึ้นไปแข่งขันได้หรือว่าเขาจะขึ้นไปโดนตีล่ะสวยจังแกนี่มันน่าเกลียดจริงๆอีก15นาทีถ้าพลังงานของฉันฟื้นตัวจะมีเรื่องให้แกดูแน่ ดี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 ฮ่าฮ่าฮ่าซือถูเหยียนทำลายหุ่นทองแดง16ตัว เขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง โอ้ยทำไมลูกของฉันแค่ยื่นมือออกไป ก็สามารถแซงอันดับหนึ่งในตารางได้ ดูเหมือนว่าการแข่งขันใหญ่ในปีนี้ ลูกของฉันจะเป็นอันดับหนึ่งอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าแม่ของฉันยังไม่ขึ้นเวทีเลย มีฉันอยู่ อันดับแรกแน่นอนว่าต้องเป็นของแม่ฉัน ซูชีหมิง นี่มันเวลาไหนแล้ว แกยังพูดโอ้อวดอยู่เหรอ แม่ของแกแม้แต่ท่าไม้ตายของปืนเงินมังกร ก็แค่เรียนรู้ได้แค่สองท่าแรก เธอจะใช้สิ่งไหนชนะ ทำไม หรือว่าน้องเด็กนี่มีท่าไม้ตายอะไรอีก หรือว่าตระกูลซูของพวกคุณ ตกต่ำถึงขนาดต้องฟังคำพูดของทารก ฮ่าฮ่าฮ่าพอแล้ว ทุกคนหยุดพูดเถอะ ไป่จื่อหยุน ถึงคุณจะขึ้นไป ก็ไม่มีทางได้ที่หนึ่ง คุณกับเด็กคนนี้ ไม่มีโชคชะตาแม่ลูก ยอมรับชะตากรรมเถอะ ใช่ค่ะท่านเจ้าบ้าน ถ้าฉันพูดตอนนี้ฆ่าเขาเลย กันไม่ให้เขาทำให้ตระกูลซูเสื่อมเสียในอนาคต แม่อย่ากลัว มีฉันอยู่ คุณสามารถได้ที่หนึ่งจริงๆ ยังเหลืออีก10 นาที พลังของฉันจะฟื้นฟูแล้ว ตอนนั้นฉันจะสามารถปกป้องคุณได้ หมิงเอ๋อ เป็นฉันที่คลอดยากตลอดวันตลอดคืน เลือดเนื้อที่นั่งอยู่ โชคชะตาของฉันกับเด็ก ถึงแม้จะเป็นเทพเจ้า ก็ไม่มีทางตัดขาดได้ แม่ ซูเหยา ช่วยดูแลหมิงเอ๋อให้หน่อย พระชายาใหญ่โปรดจำสิ่งที่ฉันพูดเมื่อกี้ บาการจัดทัพดาว5ดาว เงามายามากมายยากที่จะบอกความจริง ก่อนอื่นหลีกเลี่ยงความคมของมัน รอให้การโจมตีรอบแรกผ่านไป แล้วใช้ท่าแรกของมังกรเงิน ก็จะสามารถทำลายสถานการณ์ได้ ไม่คิดเลยว่าพระชายาใหญ่ยังมีพลังอยู่บ้าง ฮึม นี่เป็นด่านแรก ถ้าเธออยากได้ที่หนึ่ง ต้องเอาชนะหุ่นทองแดงอย่างน้อย16ตัว พี่สาวของเธอยังทำไม่ได้ เธอเพิ่งคลอดลูกจะสู้ได้ยังไง รอให้วันนี้ผ่านไปก่อน ส่งเด็กนั่นไปให้พ้น ตระกูลซูยังคงเป็นของซูฝู ฮึม บาการจัดทัพ9 8ทิศ หุ่นทองแดง18ตัวแน่นหนา ยิงปืนด้วยพลังมหาศาล ห้ามมีความกลัวในใจ เผชิญหน้ากับความเฉียบคมของมัน ท่าที่ใช้เอาชนะหุ่นทองแดง พลังของปืนนี้หนักมาก ฉันไม่สามารถสู้กับมันได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า ตระกูลซูของพวกคุณ ก็หวังพึ่งผู้หญิงคนนี้ เอาชนะลูกชายของฉันสิ ยังทำได้แค่ท่าสองท่าของปืนเงิน ท่าปืนพื้นฐานแบบนี้ เด็ก6 ขวบยังทำได้ สามารถผ่านด่านแรก ก็ถือว่าโชคดีแล้ว ไป่จื่อหยุน กลับมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ได้ยินไหม พระชายาใหญ่พลังไม่พอ ท่าสองท่าของปืนเงิน ยังพื้นฐานเกินไป ความรุนแรงไม่พอ ตอนนี้สถานการณ์แบบนี้ พระชายาใหญ่คงจะไม่สามารถเอาชนะหุ่นทองแดงได้เลย ถึงแม้ว่าซูเหยาจะบอกฉัน วิธีการแก้ไข ด้วยระดับฝีมือของฉัน ก็ไม่สามารถใช้ท่าได้ ท่าที่ 10เลยนะ หรือว่าฉันจะปกป้องหมิงเอ๋อไม่ได้จริงๆเหรอ ฮึม เด็กน้อย จะต้องแยกจากแม่ของเธอแล้วนะ เธอเข้าใจอะไรไม่เป็นเลย ยิ่งเป็นท่าปืนพื้นฐาน ยิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่สิ้นสุด แก่นแท้ของบาการจัดทัพด้วยปืนทองแดง 18อยู่ที่การป้องกัน ไม่ใช่ที่การโจมตี เข้าสู่จุดศูนย์กลางของ ใช้ไม้ไผ่แทนปืน ใช้การป้องกันแทนการโจมตี ใช้ท่าแบบแรก ก็สามารถเอาชนะหุ่นทองแดง 18ได้ในหนึ่งท่า เปลี่ยนปืนยาวเป็นไม้ไผ่ อาวุธประเภทนี้ก็สามารถเผชิญหน้าศัตรูได้ ฮึมเด็กน้อย เธอคิดว่านี่เป็นการแข่งขันทำไรเหรอ ยังจะเอาชนะหุ่นทองแดง 18ในหนึ่งท่าอีก แม้แต่คนที่หนึ่งในอันดับสวรรค์ยังทำไม่ได้ เว้นแต่คนนั้นเป็นคนที่ในปีนั้น สร้างบาการจัดทัพด้วยปืนทองแดง 18ผู้ศักดิ์สิทธิ์ทางการต่อสู้ตัวจริง ซูถิงเจาะยังไงซะบ้านซูของพวกคุณก็มีลูกเล่นมากจริงๆ รู้ว่าเรานั้นเบื่อการแข่งขัน หาเรื่องไร้สาระมา เพื่อทำให้เราสนุกสนาน ฮ่าฮ่าฮ่า ใช้ไม้ไผ่แลกกับปืน เพื่อป้องกันแทนการโจมตี ทำไมฉันถึงไม่คิดถึงเรื่องนี้ วิธีนี้อาจจะมีโอกาสจริงๆที่จะทำลาย แม่ฟังฉันนะ เปลี่ยนปืนเป็นไม้ไผ่ รับประกันว่าระบบจะไม่ทำให้ท่านเจ็บเลยแม้แต่น้อย ไม่มีวิธีอื่นแล้ว เพื่อที่จะเก็บหมิงเอ๋อไว้ ต้องเสี่ยงดูสักครั้งแล้ว ผู้ใหญ่คนหนึ่ง กลับไปฟังเด็กทารกคนหนึ่ง ช่างน่าขันจริงๆ ถ้าเด็กทารกนี้มีวิธีจริงๆ ฉันจะคุกเข่าลงและเรียกเขาว่าพ่อ 5 นาทีหลังจากนี้ให้ฉันฟื้นฟูพลัง ฉันรอให้คุณเรียกฉันว่าพ่อ ลูกที่ดี เข้าสู่จุดศูนย์กลางของ ใช้ไม้ไผ่แทนปืน เพื่อป้องกันแทนการโจมตี ใช้ท่าแรกของมังกรเงินที่กล้าหาญ ก็สามารถเอาชนะ 18 หุ่นทองแดงได้ในหนึ่งท่า เธอกระโดดเข้าไปในจุดศูนย์กลางจริงๆ เด็กน้อยคุณอาจทำให้แม่คุณตายได้ บ้านซูจากไปจื้อหยุนทำลาย18หุ่นทองแดง มันเป็นไปได้ยังไง18หุ่นทองแดงทั้งหมดถูกทำลาย ผู้หญิงชั่วนี่โชคดีจริงๆ ทำให้เธอชนะจริงๆ การทำลายเหมือนการปีนเขา ภูเขาหนึ่งสูงกว่าภูเขาอีก พระชายาใหญ่ สามารถอยู่ภายใต้การแนะนำของน้องชาย โค่นหุ่นทองแดง18ไม่ใช่โชคเลย แม่ เราจะปล่อยให้เด็กที่ถูกมองว่าไม่ดีนี้ อยู่ต่อไปจริงๆเหรอ รอเถอะ พวกผู้เฒ่าเหล่านี้ จะไม่ยอมง่ายๆ ท่านเจ้าบ้าน ตอนนี้ฉันชนะการแข่งขันแล้ว ได้อันดับหนึ่ง ตอนนี้สามารถให้หมิงเอ๋ออยู่ได้ไหม เดี๋ยวก่อน ความสามารถในการใช้ปืน จะอิงจากการทำลายเพื่อกำหนดทุกสิ่งได้อย่างไร แค่เป็นเทคนิคแปลกๆ แค่โชคดีเท่านั้น ถ้ามีความกล้าก็ใช้มีดจริงๆ มาต่อสู้กับลูกชายของฉัน พวกคุณนี่มันเกินไปแล้ว พี่สาว ถ้าเป็นอันดับหนึ่ง ก็ควรจะมีคุณสมบัติตามที่ควรจะเป็น คนมากมายไม่เห็นด้วย อันดับหนึ่งของคุณ ควรจะไม่นับใช่ไหม ถูกต้อง ไม่สามารถทำให้ทุกคนเชื่อได้ เด็กที่คุณให้กำเนิด ก็ยังต้องถูกส่งออกไป พอแล้ว ทำไม สู้ นี่คือกลัวแพ้จึงไม่กล้าสู้ กลุ่มคนบ้าเหล่านี้ ตั้งใจทำให้แม่ลำบาก แม่ อย่าฟังพวกบ้าพูดมั่ว รออีก3 นาที พลังของฉันจะฟื้นคืน ตอนนั้นฉันจะช่วยเธอขึ้นไปสู้ ฮึม เธอช่วยขึ้นไปสู้หน่อย เธอเป็นเด็กจะเดินได้ไหม เธอไปสู้ พ่อฉันเห็นว่าเด็กคนนี้บ้าแล้ว ห้ามปล่อยไว้ พูดอะไรมั่วๆอยู่ พวกเธอ จะไม่ให้ฟังคำแนะนำจากเด็กคนหนึ่งเหรอ บอกให้ชัดเจน ไม่กล้าสู้ ก็ให้ตำแหน่งหัวหน้า ให้ฉันได้ ฉันจะสู้ ไปจื้อหยุน ซือถูเหยียนคือสุดยอดของตระกูลซือถู ผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่ง ขึ้นเวทีแล้วจะไม่มีทางกลับ แม่ ฉันยังมีอีก1 นาที ก็จะฟื้นพลังแล้ว อย่าไป รอฉันอีก1 นาที พระชายาใหญ่ แม้แต่ฉันยังสู้ซือถูเหยียนไม่ได้ เธอขึ้นไป กลัวว่า ซูเหยาขอบใจในความตั้งใจของเธอ นี่คือเพียง โอกาสที่จะให้หมิงเอ๋ออยู่ ฉันไม่อนุญาตให้ใคร ขโมยหมิงเอ๋อของฉัน แม่ หมิงเอ๋อ แม่เพียงแค่หวังว่า เธอจะมีความสุข เติบโตอย่างมีความสุข เรื่องอื่นๆ จะให้แม่ช่วยปกป้องเธอ ไม่รู้จักประมาณตน เดินตามหาดอกพลัมในหิมะ แต่เป็นวิชาที่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ทางการต่อสู้สร้างขึ้น ไปจื้อหยุนจะต้องแพ้อย่างแน่นอน ฮึ่มแม่ของปีศาจมีแค่ความสามารถแค่นี้ แม่อย่าเพิ่งตีอีกเลย ถ้ามาอีกครั้งฉันยังไม่แพ้นะ
还没有输呢。
ใช้แขนของตั๊กแตนขวางรถ แม่ ไม่น่าเชื่อทำไมยังมีอีก30วินาที แม่ไม่เป็นไรหมิงเอ๋ยยังเล็กอยู่ เขายังอยู่ข้างหลังฉัน ถ้าถูกส่งออกไป เขาจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ตายกันจนถึงที่แล้ว ยังคิดถึงลูกชายที่ไร้ประโยชน์ของเธออีก จริงๆเลย เป็นละครที่แม่ลูกมีความผูกพันกันจริงๆ ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็ให้ลูกสัตว์น้อยของเธอ